ซึ่งสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 นะคะ แมตช์ประวัติศาสตร์ก็ใกล้ที่จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้แฟนบอลจากทั่วประเทศมุ่งหน้าไปที่สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลาค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์นะคะ ให้กับกองทัพนักฟุตบอลที่จะมาฟาดแข่งกันในนัดเปิดสนามวันนี้ถึง 2 คู่นะคะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ คุณณัฐพล สมุหเสนีโตนะคะ รายงานสดจากสนามกีฬาตินสุรานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
เชิญครับ
คุณผู้ชมครับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 แมตช์ประวัติศาสตร์กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ครับสนามตินสุรานนท์ที่จังหวัดสงขลาตอนนี้แฟนบอลทั้งชาวสงขลาก็ดี แล้วก็ทั่วประเทศรวมถึงแฟนบอลจากต่างประเทศนะครับก็เดินทางมาที่แห่งนี้เพื่อที่จะร่วมรับชมการแข่งขันในแมตช์แรก ซึ่งวันนี้จะมีทีมชาติไทยเนี่ยลงสนามด้วยนะครับซึ่งด้านหลังของผมตอนนี้เป็นบรรดาแฟนบอลนะครับที่กำลังทยอยเดินหน้าเข้ามาด้านในของสนามตินสุรานนท์ครับซึ่งนับเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์และก็ภาพความประทับใจของพี่น้องชาวสงขลาและก็ทั่วประเทศกับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับครั้งที่ 50 ที่จะจัดขึ้นที่สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลาครั้งนี้ครับซึ่งนับตั้งแต่รู้ว่ามีการจัดการแข่งขันและก็จำหน่ายบัตรเข้าชมนะครับทำให้ขณะนี้มีบัตรถูกจำหน่ายหมดเต็มทุกที่นั่งนะครับนั่นหมายความว่าทุกคนต่างตั้งตาเฝ้ารอช้างศึกไทยแลนด์เนี่ยลงฟาดแข้งเพื่อชิงชัยชนะในครั้งนี้นะครับขณะที่บรรยากาศที่สนามตินสุรานนท์นับตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ยเป็นต้นมาตอนแรกเนี่ยมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าตอนนี้พอใกล้เวลาการแข่งขันแล้วเนี่ยฝนหยุดแดดออกเป็นใจมากๆนะครับทำให้บรรดาแฟนบอลที่เดินทางเข้ามาในตอนนี้เนี่ยพร้อมใจการสวมใส่เสื้อคิงคัพทั้งที่มีสีเหลืองสีกรมท่าและก็สีขาวรวมถึงพกอุปกรณ์ประกอบการเชียร์กันมาอย่างเต็มที่จัดเต็มกันมาเลยทีเดียวครับเตรียมพร้อมส่งแรงเชียร์ส่งเสียงเชียร์และก็แรงใจให้กับทัพนักกีฬาที่จะร่วมสู้ศึกในครั้งนี้นะครับซึ่งทางด้านประธานจัดการแข่งขันมั่นใจว่าช้างศึกจากประเทศไทยเนี่ยจะประกาศศักดานะคว้าแชมป์คิงคัพในครั้งนี้มาให้ได้พร้อมกับเปิดเผยว่าหากช้างศึกเนี่ยคว้าชัยได้สำเร็จก็จะเป็นการคว้าแชมป์ในประเทศไทยครั้งแรกที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครนะครับส่วนการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกมาจนถึงขณะนี้เนี่ยทุกอย่าง
หายใจแรงมาก ไหนแดด ไหนแดด ไหนแดด
100% ครับและก็คาดหวังว่าแฟนบอลจากทั่วประเทศจะประทับใจในการจัดการแข่งขันที่สงขลาครั้งนี้ไปฟังเสียงกันดูครับ
ครับผมมั่นใจว่า ทีมชาติไทยจะมาสร้างประวัติศาสตร์ให้กับ ฟุตบอลในวงการฟุตบอลของไทยนะครับโดยเฉพาะที่สนามตินสุรานนท์นะครับ ซึ่งผมคิดว่าที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยไม่เคยได้แชมป์คิงคัพ ที่ผมมั่นใจอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งนะครับ มาดามแป้งเป็นนายก สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย สุพิษพิทักษ์ธรรมเป็นประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน และที่สำคัญที่สุดครับ เมสซี่เจเป็นกัปตันทีมเพราะฉะนั้นนี่คือความมั่นใจ รอติดตามชมครับ
โปรแกรมการแข่งขันนะครับในวันนี้จะเริ่มด้วยซีเรียพบกับทาจิกิสถานเวลา 16:30 น.ครับหลังจากนั้นทีมชาติไทยที่เป็นเจ้าภาพเราจะพบกับฟิลิปปินส์ตอนเวลา 2 ทุ่มนะครับโดยผู้ชนะเนี่ยจะผ่านเข้ารอบเพื่อชิงชนะเลิศในวันที่ 14 ตุลาคม 2567 นี้ส่วนผู้แพ้ก็จะแข่งขันกันในนัดชิงอันดับ 3 ในวันเดียวกันนะครับโดยจะมีกำหนดการในรอบชิงชนะเลิศอันดับ 3 เวลา 16:30 น.และรอบชิงชนะเลิศเวลา 2 ทุ่มโดยทุกนัดจะจัดขึ้นที่สนามกีฬาตินสุรานนท์แห่งนี้เลยนะครับและก็ทุกแมตช์ที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันเนี่ยก็จะถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 และ Facebook YouTube ช้างศึก Official ด้วยนะครับทีนี้ต้องบอกว่าคุณผู้ชมนะครับที่ชมว่าคิงคัพครั้งนี้จะต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดามากๆเพราะว่าใครที่ซื้อบัตรไม่ทันเนี่ยทางผู้จัดเขาได้มีการจัดเป็นจุด fan zone ครับมีการนำจอยักษ์ขนาดใหญ่เนี่ยถ่ายทอดสดมาจากด้านในของสนามตินสุรานนท์นะครับคนที่มาที่นี่ที่จุด fan zone ก็สามารถที่จะดูบรรยากาศไปได้ด้วยแล้วก็ชมความสวยงามของหาดชลาทัศน์แล้วก็ชิมอาหารสตรีทฟู้ดที่ขนมาทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้อยู่ในที่แห่งนี้นะครับและก็จะทำให้เห็นว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในที่แห่งนี้ด้วยนะครับทีนี้ครับใครที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วกำลังดูของข่าวเด่นประเด็นใต้อยู่นะครับยังพอมีเวลานะครับที่จะเดินทางมาที่นี่แต่ใครที่ไม่ได้มีบัตรหรือว่าไม่ได้ซื้อบัตรแล้วก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่นะครับสามารถดูผ่านหน้าจอได้แล้วก็ส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้ช้างศึกของไทยของเราเนี่ยแหละคว้าแชมป์คิงคัพครั้งที่ 50 ไปได้ด้วยนะครับ
คุณณัฐพลโอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศนี่
ครับ
คึกคักจริงๆนะคะ
ใช่
แฟนบอลไปร่วมชมร่วมเชียร์กันติดขอบสนามกันเลย
ช่วงนี้ก็คือกำลังทยอยเข้าสู่สนามเพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งก็จะเริ่มแข่งขันในคู่แรกแล้วนะครับสำหรับซีเรียพบกับทาจิกิสถานนะครับส่วนคู่2คืนนี้หลายคนเฝ้ารอ
ค่ะ ค่ะ ต้องนั่งติดขอบหน้า
ในหัวปาล์มก็ต้องรอเหมือนกัน
จอทีวีของเราเลยนะ
ใช่เมื่อกี้แอบเห็นในหัวปาล์มรู้เลยว่าเชียร์ทีมไหน
ของ ใช่
ชาติไทยแน่ๆ <laughs> ก็คือธงบนใบหน้า
ค่ะ
2 ทุ่มครับคืนนี้ไทยพบกับฟิลิปปินส์หลายคนก็เฝ้ารอก็ถ้าเกิดว่าไม่มีบัตรเข้าชมเพราะว่าบัตรหมดเกลี้ยงแล้ว
ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะเราก็ยังมีจอให้ดูด้านนอกนะคะซึ่งก็เหมือนกับเสมือนกับเราอยู่ด้านในเลยแบบสดๆตรงนั้นใช่
ไม่เป็นไร ใช่ ก็นั่งเคล้ากับบรรยากาศทะเลริมหาดสมิหลาไปก็
ค่ะ
เชียร์ทีมชาติไทยตอน 2 ทุ่มนะครับส่วนใครที่ไม่มีจริงๆแล้วก็ไม่สามารถเดินทางไปได้ดูที่บ้านได้นะครับรอบที่เป็นทีมชาติไทยแข่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะมีถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง
ไทยรัฐทีวีค่ะ สอง
2นะครับก็จะมีให้ชมรวมถึง
ค่ะ
Facebook
YouTube ที่ช้างศึก Official ด้วยนะคะ
YouTube ของช้างศึก Official ด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นกิจกรรมที่จะร่วมสร้างบรรยากาศนะคะ ในเรื่องของ Sport City ให้กับจังหวัดสงขลาด้วยนะคะ
ใช่สงขลาเมืองกีฬาก็นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ในการส่งเสริมเพราะว่าด้วยความพร้อมของชาวเมืองสงขลาเองความพร้อมของการบริหารจัดการรวมถึงสนาม
อืม ใช่ค่ะ อืม สนามนะคะได้มาตรฐานเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสนามที่สวยที่สุดนะ
ใหญ่มากถูกต้องนะครับ
บรรยากาศดีใกล้หาดสมิหลาของเราเนาะ
อยู่ริมทะเลเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับเราก็ไปร่วมชมร่วมเชียร์กันได้นะครับ
อ่า ค่ะ